สำหรับวันนี้ก็เอาแมคโครมาลงนะครับ เพื่อที่จะขุดหลุม เพื่อที่จะปลูกพวกพืชหรือ ต้นอะไรต่างๆของเรานะครับ ก็จุดที่เราจะขุดเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ 60 จุด นะครับ ก็จะเป็นหลุมสำหรับปลูก พวกผลไม้อะไรต่างๆครับ อันนี้คือจะเป็นบรรยากาศยามเช้า ของสวนทั้งหมด 2 ไร่ ตรงจุดนั้นก็จะเป็นขี้วัว ที่เราจะมาทำเป็นปุ๋ยหมัก แล้วก็เอาผสมกับดินเพื่อปลูกผลไม้ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นแคมป์ที่เราจะทำการพัก แมคโครก็เริ่มขุดแล้วนะครับ หลุมปลูกผลไม้ของเรา บรรยากาศยามเช้า ใช้แมคโครขุดหลุมนะครับ ลึกน่าจะประมาณสัก 50 เซนกว้างเมตรคูณเมตร แล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกซึ่งเป็นขี้วัวเอามาผสมกับดินแล้วก็กลบกับที่เดิม นี่คือเราจะหมักไว้ประมาณ 1 เดือน หลุมนี้เป็นลักษณะที่ทำการผสมแล้วก็กลบกับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ลักษณะเรียบๆแบบนี้ ซึ่งเหตุผลที่ทำเรียบแบบนี้เพื่อง่ายต่อการตัดหญ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เองเนี่ย มันเป็นพื้นที่ค่อนข้างจะสูงน้ำไม่ขังนะครับ ก็เลยหมดกังวลเรื่องของน้ำขัง แล้วก็พวกเชื้อราต่างๆ ที่จะเกิดกับต้นไม้ ส่วนตรงนี้เองแมคโครก็กำลังทำการกลบหลุม คลุกก่อน พอคลุกเสร็จก็จะกลบหลุม แล้วก็จะเกลี่ยให้เรียบ ฝนตกลงมาครับ แต่ว่าแมคโครก็ยังไม่หยุด บรรยากาศค่อนข้างจะดีนะ หนักเหมือนกันนะเนี่ย
ต้นไม้มันใหญ่แล้วก็เย็นจื้อเลยเนาะ
วันนี้ก็เป็นวันที่2ที่มาทำบ้านที่บ้านสวน สภาพอากาศตอนนี้ ฝนตกตลอดเลยตั้งแต่เช้ามา ตอนนี้ในสวนรถเข้าไม่ได้น้ำนองเต็มเลย เมื่อวานหลังจากที่ทำการขุด ด้วยแมคโครไปแล้วเนี่ยรถกระบะติดอยู่ข้างในต้องใช้แมคโครลากออกไป วันนี้ตอนเช้าที่ทำได้ก็คือ ปักเสานะครับเพื่อที่จะขุดหลุมเพื่อทำโรงจอดรถก่อนอันดับแรก เช้านี้ก็น่าจะได้แค่ประมาณนี้ก่อน แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวต้องหาทางเอารถกระบะออกจาก หน้าสวนก่อน บรรยากาศรอบๆขณะฝนตก อากาศดีมาก ฝนเริ่มหยุดตกแล้วนะครับก็ตอนนี้น้ำขังค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ ตรงจุดนี้เราวางแผนว่าจะสร้างเป็น โรงจอดรถ ก็ขนาดไซส์ก็จะเป็น 6x6 เมตร ก็จะวางเสาทั้งหมด4ต้น ส่วนตรงนี้เราจะทำเป็นบ้านยกพื้นขึ้นมา ชั้นเดียวนะครับสูงก็น่าจะประมาณสักพื้นสูงประมาณ40เซน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ่อเกลอะ ครับ สำหรับห้องน้ำ สำหรับอีกหลุมหนึ่งก็จะเป็นบ่อน้ำเสียนะครับที่ใช้ในครัวเรือนหรือว่าน้ำอาบอะไรต่างๆ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศ หลังฝนตก ตอนนี้ เริ่ม ตีแบบจะตีแบบแล้วก็ขุดหลุมเสา จุดที่จะทำจุดแรกก่อนก็คือจะเป็นจุด ของโรงจอดรถก่อนนะครับเราจะ ฝังเสาทั้งหมด4ต้น ส่วนจุดที่เป็นไม้ไผ่ก็คือจะเป็นแนวเสา ทั้งหมด4จุด ส่วนตัวบ้านก็ทำการวัดไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ที่เหลือเดี๋ยวรอ ท่อซีเมนต์มาลงบ่อเกอะก่อนแล้วค่อยทำการขุดแล้วก็ตีแบบผังเสา ตรงจุดนี้ก็คือจะเป็นบ่อเกอะ ส่วนจุดนี้เองก็จะเป็นบ่อพักน้ำเสียที่เราใช้ในครัวเรือน อันนี้คือบรรยากาศ รอบๆของสวน ตรงจุดนี้จะเป็นเต็นท์ ที่เราใช้สำหรับพัก ก็ตรงจุดนี้จะเป็นตรงที่เราพักรับประทานอาหาร ส่วนตรงนี้ในอนาคตก็คือเดี๋ยวจะกางเต็นท์แล้วก็อาจจะนอนที่นี่ในการทำบ้าน สวนของเรา ส่วนเมื่อวานเราได้ทำการขุด แล้วก็ ฝังขี้วัวผสมกับดินนะครับตรงจุดที่ใช้แมคโครขุด ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วส่วนที่เหลือก็จะมี ขี้วัวที่หลงเหลืออยู่เดี๋ยวเราจะทำเป็นปุ๋ยหมักแล้วก็เอาไว้ใส่ผลไม้ที่เราปลูก ตอนนี้ก็ขุดแล้วก็ฝังเรียบร้อยแล้วเราจะทำการหมักไว้ประมาณอย่างน้อย1เดือน ก็คือหลังจากที่เราทำบ้านเสร็จ ทั้งหมดเราก็จะเริ่มวางระบบท่อ รดน้ำต้นไม้แล้วก็ปลูกผลไม้ ทั้งหมดนะครับ ปากทางเข้าสวน ตรงจุดนี้จะเป็นปากทางเข้าสวนของเรา แล้วก็ตรงจุดนี้เมื่อวานเราเจอปัญหาฝนตกหนัก ก็ถ้าเป็นรถกระบะก็ติด ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ใช้แมคโครในการเคลื่อนย้ายดึงออก แล้วตรงจุดปากทางเข้าสวนก็เหมือนกันตรงนี้ค่อนข้างที่จะแฉะ แล้วก็รถกระบะเข้าไม่ได้รวมถึงรถขนส่งพวกวัสดุก่อสร้างก็เข้าไม่ได้ ดังนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ ให้ เอาดิน ลูกรังเอามาลงก่อนนะครับเพื่อทำ ทางเข้าสวนเพื่อให้พวกรถวัสดุก่อสร้างสามารถเข้ามาได้ ตะไคร้ที่เราปลูกไว้ก็เริ่มขึ้นแล้วครับ ตะไคร้เราจะปลูกเป็นแนวยาวไปเลยหน้าสวน ส่วนต้นนี้ก็จะเป็น ต้นมะนาวที่ปลูกไว้ ต้นนี้ออกดอกแล้ว จุดต่อน้ำประปาเดี๋ยวเราจะต้องต่อเข้าไปภายในสวน ส่วนแนวนี้ก็จะเป็นข่า เราก็จะปลูกเป็นแนวยาวไปเลย อันนี้ก็คือจะเป็นภาพอีกมุมหนึ่ง ของสวนของเรา สำหรับโรงจอดรถตอนนี้เราได้ทำผังแล้วก็ ตึงเอ็นนะครับ เพื่อหาจุดตัดแล้วก็จะวางเสา ก็ทั้งหมด4ต้น ตรงจุดนี้ ก็เดี๋ยว อีกขั้นตอนถัดไปเนี่ยเราจะหาระดับ แล้วก็ รวมถึงฉาก ของแต่ละจุด วันนี้อากาศ แดดค่อนข้างดีนะครับ คิดว่าตรงจุดนี้ ทางเข้าเนี่ยน่าจะเริ่มแห้งแล้ว ถ้าแห้งแล้วเนี่ยเราจะสั่งพวกวัสดุก่อสร้างเข้ามานะครับ ก็เหลือแค่ตรงจุดนี้ตรงจุดเดียว ในการหาฉากของเสาเราอาจจะใช้เป็นกระเบื้อง หรือไม่ก็เหล็กฉากก็ได้ แต่ที่ง่ายที่สุดคือจะเป็นกระเบื้อง วางให้ได้ระดับแนวของเส้นเอ็น แล้วก็ปรับระดับแล้วก็หาจุดตัดระหว่าง2เส้นให้ได้ฉาก แล้วค่อยๆขยับเอา อันนี้ เราก็ทำการวัดฉากนะครับ โดยใช้กระเบื้อง จุดที่เราได้ก็คือจุดตัดเนี่ยก็จะได้ฉากพอดี นะครับ ถัดไปเราก็จะทำจุดที่2
หลุม
ตอนนี้เริ่มขุดหลุมเสานะครับ ไซส์ขนาดก็50 คูณ 50 ลึกลงไป ประมาณ 50 เซนนะครับ เราจะฝัง ต้นลงไป เสาลงไป ไซส์ประมาณเท่านี้ ในห้อง โรงรถ เราจะขุดทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 ต้นนะครับ ก็จะทำเป็นห้องเก็บของ โดยมีเสาทั้งหมด4ต้นนะครับ ตรงจุดนี้ เป็นไง
ไม่ต้องไหว้ตอนวัดละ เพราะว่าถ้าวัดก็ไม่คอยไว้บางไม่เห็น เขาถ่ายต่อมูดีพอละ
นี่ก็จะเป็นเสาที่ทำการเทลีนเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวต้องปาดอย่างนั้นนะครับ
ปรับระดับความสูงให้เท่ากัน บรรยากาศตอนนี้ก็มาถึงตอนเย็นแล้วนะครับ ในประมาณสัก6 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเทลินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 หลุมนะครับ ก็ระดับทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 80 เซนนะครับ วัดจากตรงที่จุดกากบาทหรือว่าจุดตัดของหัวเสา ลงไปทุกต้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ นะครับ ก็เสาก็จะมาส่ง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการปักเสาตั้งเสา ครับ ถัดไปเราก็จะทำการเททับ คอเสานะครับ ตีนเสา สำหรับวันนี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อย อากาศค่อนข้างจะร้อนก็ดีที่ฝนไม่ตก ทำให้ดินที่หน้าสวนแห้ง คาดว่าพรุ่งนี้ ก็น่าจะสามารถนำวัสดุก่อสร้างเข้ามาได้ ส่วนคุณตาแกก็ช่วยตัดหญ้าให้ครับ ค่อนข้างที่จะสวย อันนี้ก็คือเป็นแนวที่เราจะทำการปลูก ต้นผลไม้นะครับ แต่จะปลูกอะไรเดี๋ยวค่อยคิดดูอีกทีหนึ่ง อาจจะมีพวกทุเรียน เงาะ มังคุด ลองกอง ละมุด ทั้งหมดนะครับ ก็สลับกันปลูก ตอนนี้ก็ปลูกต้นกล้วยไปก่อน นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ อากาศค่อนข้างจะดีครับสำหรับตอนเย็น แต่ตอนเที่ยงโคตรร้อน ร้อนจริงๆ